พุทธุปาโททุลโภโลกัสมิง การอุบัติเกิดขึ้นในโลกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้ตรง
เป็นโอกาสที่หาได้ยาก
ตามเคย
มากๆ มนุสสตภาโวทุลโภ เมื่อมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้ว
ทุก
วงจรชีวิตที่พวกเราไม่เคยหยุดเวียนว่ายจะได้มาเป็นมนุษย์นี่ก็ยาก
ลงเก้า
มนุษย์ในจักรวาลนี้ซะด้วย ทุลภาศรัทธาสัมปัตติ เป็นมนุษย์แล้วจะได้เกิดศรัทธา ในพระรัตนตรัยที่ถูกต้องนี่ก็ยากเหมือนกัน สัทธัมมัสสวนังทุลพัง
เพื่อโพธิ
เกิดจะได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมนี่ก็ไม่ใช่โอกาสที่จะหาได้ยากๆ
เพียง
เพราะฉะนั้น
เพื่อทุก
ถ้าแต่ละวันเราตื่นมา
ได้ก้าว
ชาติที่เราได้เป็นมนุษย์ มีพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในโลกนี้
ได้เดิน
ใจเราเกิดอาการหมายไว้ฝักใฝ่ไว้น้อมไว้ว่า วันนี้เราจะได้ฟังโอวาทอะไรจากพระพุทธเจ้าบ้างนะ วันนี้เราจะได้ยินได้ฟัง ความรู้พระสัทธรรม ความจริง ที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อน อะไรบ้างนะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าใจผู้ใดเป็นแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นลาภของผู้นั้นอย่างยิ่งเลยนะ ยินดีมันก็มีหลากหลาย ยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในลาภในยศในสรรเสริญในสุข ความยินดีนั้นก็มีมากมายเหลือเกิน แต่ว่าผู้หนึ่งผู้ใดสามารถน้อมอัธยาศัยของตน ทำให้มันจนเกิดความยินดี ในพระสัทธรรมไม่นานพ้นทุกข์แน่ ในระหว่างที่ยังไม่พ้นทุกข์ก็ สะดวกปลอดภัยชีวิตดีแน่นอน นะเพราะว่ากุศลที่เป็นไปในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นกุศลที่มีกำลังมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ บอกตัวเองเสมอ ธัมมัสสวนกาโลอายังพระทันตา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย โอกาสชาตินี้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเป็นชีวิตที่ควรจะได้สดับรับฟังพระสัทธรรม นะถ้าเป็นแบบนี้ได้ ก็ยินดีด้วย